โดนคุณไสยนะคะแล้วหงุดหงิดนะคะไม่พอใจนะคะแล้วก็เหม็นขี้หน้าคนที่เรารักนะคะเป็นเพราะอะไรนะคะ คุณไสยเนี่ยนะคะ ถูกนะคะทำด้วยนะคะ การผูกเวทมนต์นะคะคาถาคาถามีคาถาที่มีแรงนะแล้วก็จิตที่อาฆาตของคนที่กระทำนะคะแล้วก็นะคะก็คือเป็นอาฆาตที่มีพลังนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะใช้พวกเหล่าพูดผีปีศาจวิญญาณอะไรที่ ที่เขาถูกกักขังไว้ให้ให้มาช่วยเหลือพวกหมอผีอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมกันนะคะเราก็จะมาจู่โจมนะคะจุดอ่อนของจิตใจเราเป็นคนขี้โกรธอย่างเงี้ยก็จะยิ่งโกรธขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เราห่างไกลนะคะเกลียดนะคะสิ่งที่ดีกับเรานะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราลุ่มหลงนะคะลุ่มหลงไปในสิ่งที่จะทำให้ศีลธรรมของเรานะคะมัวหมองลงนะคะอาจจะแบบว่าเหมือนกับเฮ้ยช่างมันไม่อยากทำบุญทำบุญอะไรมันละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะทำให้เรามีความคิดที่ลบนะคะกับสิ่งที่ดีกับเราอะนะคะอาจจะแบบไม่อยากสวดมนต์มันละสวดมนต์มาก็ไม่เห็นชีวิตมันจะดีขึ้นเทพเทิบอะไรไม่อยากบูชาละไร้สาระอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบอารมณ์ทำนองเนี้ยนะคะเอ่อมันคือเป็นเป็นเรื่องของการสะกดจิต นะคะให้เกลียดชังนะคะสิ่งที่จะดีสิ่งที่จะคุ้มครองเรานะคะตรงเนี้ยถ้าเกิดใครกำลังโดนแบบนี้กำลังรู้สึกทำนองนี้กำลังแบบว่าหงุดหงิดนะคะกับ ครอบครัวที่มาเตือนเราว่าเฮ้ยทำไมใจร้อนจังเลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะยิ่งแบบปี๊ดเลยนะอ่านะคะเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะไปสัมมาเลเทเมาอาจจะไปแบบอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยเนี่ยต้องต้องระวังมากๆนะคะคุณไสยจู่โจมเราได้อย่างไรนะคะคุณไสยจู่โจมได้เพราะเรามีกรรมในด้านนี้นะคะเราอาจจะไม่เคยทำของใส่ใครนะคะหรือเคยก็ไม่รู้แหละนะคะในชาตินี้ทุกคนมันเป็นความลับในใจจะต้องไปสำรวจเอาเองว่าเราเคยไหมแบบเคยแบบไปทำพิธีเรียกจิตเรียกใจคนรัก หรือทำพิธีอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะตรงเนี้ยเราไปตรวจทานดูของเราก็แล้วกันนะคะทำอะไรให้ได้ดั่งใจเราก็เลยเข้าหาคุณไสยถ้าชาตินี้เราไม่เคยทำนะคะ ชาติก่อนแน่นอนนะคะไม่งั้นเราไม่มีกรรมมาโดนสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดคนไม่มีกรรมมาโดนสิ่งเหล่านี้หมอผีเก่งแค่ไหนนะคะก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะแต่ถ้าโอเคแหละนะคะหลายๆคนนะคะคลิปที่พี่มิ้นทำเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมีคนดูถึง แปดแสน คนแล้วก็ นะคะแล้วก็มีคนเหมือนกับเนาะพูดมากมายเลยเนาะคอมเมนต์มากมายเลยว่าเออมีอาการลักษณะอย่างนี้ก็แปลว่าเรามีกรรมมาด้านนี้แต่ไม่ต้องไปโยเยไม่ต้องไปงองแงกรรมก็กรรมมีก็มีก็เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วขณะพระโพธิสัตว์เกิดมายังเวียนว่ายตายเกิดเกิดมายังมีทำความผิดเลยแล้วเราภาษาอะไรกับเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดามันอาจจะมีเคยผิดพลาดกันได้บ้างนะคะไม่เป็นไร มีกรรมก็รับนะคะแต่รับด้วยสติต้องฝืนหน่อยอดทนหน่อยแล้วก็ใช้ความรักเนาะใช้ความรักเป็นที่ตั้งว่าเรารักครอบครัวเราเรารักนะคะเพื่อนเราที่ดีกับเรานะคะผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาตั้งมากมายเราต้องฟังเขานะคะต้องอ่อนโยนลงหน่อยนะคะแล้วก็อย่าขี้ประชดอย่าขี้ประชัน นะคะต้องพยายามควบคุมสติให้ดีสวดมนต์เข้าไว้นะคะสวดมนต์เข้าไว้ใครที่จิตอ่อนจิตตกมากๆไม่สามารถแบบควบคุมตัวเองได้เลยพี่มินแนะนำนะพี่มินแนะนำมากๆถ้าเกิดผ่านมาเจอคลิปนี้มาผ่านมาเจอกันนะคะแนะนำผ้ายันเสด็จพ่อทั้งสองพระองค์นะคะเอาพลังงานดีๆจากเทวดาสัมมาทิฏฐิเทวดาผู้ทรงธรรมนะคะ นะคะอำนาจบารมีของท่านทั้งสองพระองค์เนี่ยมีมากนะคะเอาไปนะคะช่วยนะคะ ล้างนะคะช่วยล้างช่วยกันพลังงานเหล่านี้ได้นะคะเอาไปแบบโปะหัวนะคะแล้วก็ไปใต้หมอนนะคะแล้วก็สวดมนต์นะคะสวดมนต์เนี่ยตรงเนี้ยจะช่วยได้อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะคะแล้วแต่ศรัทธาเลยนะคะว่าอยากจะบูชาหรือเปล่าแต่ถ้าไม่อยากบูชาพี่มินก็แนะนำไว้หมดแล้วเนาะว่าจะต้องทำอย่างไรสวดบทมนต์บทอะไรบ้างนะคะลองไปย้อนดูคลิปหลังๆได้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ